พากินพาเที่ยวอาหารอีสานครับผมมื้อนี้นำเสนอเมนูครับต้มปลากดครับสดๆจากเขื่อนสิรินธรครับผม เพิ่นสิเอามาขายยามมื้อเช้าทุกมื้อนะครับเด้อปลากดสดๆเป็นๆเลยครับผม
ตัวนี้มันโลครึ่งผมว่านี่ ไอ้ตัวนี้โลครึ่ง
มามา พวงได้จักบาทเนี่ย มาเร็ว
ตัวเนี้ย ร้อยสามสิบ สองตัวสามตัวนี่ก็ร้อยสามสิบ ตัวนี้ก็ร้อยสามสิบคือกันแต่ว่ามันหังมันโลครึ่ง
ๆอืม
เอาตัวนั้นมันพ่วงละโลพ่วงละโล
อ้าวครับผมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับมะขามเปียกครับอ้าวตำเครื่องครับมีพริกมีหอมแดงมีกระเทียมจักหน่อยหนึ่งครับลงไปใส่หม้อต้มเอาครับผม ตัวนี้ก็หัวใจหลักเฮาครับบัดนี้ปลากดที่เฮา ฟักไว้ตำไว้ครับมาลงไปในหม้อครับน้ำเดือดตวนๆบัดนี้ครับโอ้ บัดนี้ก็เริ่มปรุงครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่เกลือไปครับบัดนี้ครับใส่เกลือลงไปแล้วเราก็ใส่แป้งนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผมน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยหนึ่งครับอาหารอีสานครับขาดบ่ได้ครับน้ำปลาแดกครับแล้วก็เอามะเขือเทศเข้าไปเพราะความอันส้มครับผมจะส้มแบบส้มหวานๆนะครับเนาะบัดนี้ก็เดืองนี่แหละครับของจริงของแซ่บมันก็อยู่กับผักกะแยงนาเฮานี่แหละครับอ้าวคนๆจักหน่อยผักกะแยงเฮามันหอมออกมาครับบัดนี้โอ้ยหอมทวนๆพี่น้องเอ้ย คักๆครับผม แซ่บๆนำกันเด้อครับผม